ส่วนกองหลัง 2 ตัวนะครับก็จะเป็นทางด้านโกรนาเต้นะครับกับเวอร์จิลฟานไดนะครับยืนเป็นปราการหลังในค่ำคืนนี้นะครับ
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเฟรม มิดฟิลด์ครับกับการพรีวิวก่อนเกมนะครับวันนี้ก็มีฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับที่น่าสนใจนะครับก็หยิบยกมาให้ 1 คู่นะครับคู่ระหว่างด้านลิเวอร์พูลครับวันนี้จะเปิดบ้านพบกับทางด้านไบรตันครับก็เป็นศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับในวันเสาร์ที่ 2 พฤษภาคมครับ 2567 ครับแล้ววันนี้ครับทำการแข่งขัน 4 ทุ่มครึ่งนะครับตามเวลาบ้านเรานะครับมาดูตารางคะแนนกันก่อนเลยนะครับอันดับที่1ครับเป็นแมนซิตี้ครับแข่งไป 9 นัดครับมีอยู่ 23 คะแนนครับเป็นที่ 1 ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกครับส่วนที่2ครับเป็นลิเวอร์พูลครับแข่งไป 9 นัดครับมีอยู่ 23 คะแนนครับและที่3ครับเป็นอาร์เซนอลครับแข่งไป 3 นัดครับมีอยู่ 18 คะแนนครับและที่4นะครับเป็นแอสตันวิลล่านะครับแข่งไป 9 นัดมีอยู่ 18 คะแนนเท่ากับทางด้านอาร์เซนอลครับและอันดับที่5นะครับเป็นเชลซีครับแข่งไป 9 นัดนะครับมีอยู่ 17 คะแนนครับและที่6ครับเป็นทางด้านไบรตันครับแข่งไป 9 นัดมีอยู่ 16 คะแนนครับก็ไบรตันครับลูกได้เสียนะครับแข่งไป 9 นัดนะครับทำได้ 16 ประตูครับเสียไปถึง 12 ประตูเลยนะครับส่วนด้านลิเวอร์พูลครับลูกได้เสียครับแข่งไป 9 นัดครับทำได้ถึง 17 ประตูครับเสียไปแค่ 5 ประตูเท่านั้นครับก็ผลงาน 5 เกมล่าสุดของทางด้านไบรตันครับเก็บชัยชนะไปได้ 2 เกมครับเสมอไป 2 หลุดแพ้ไป 1 ครับนัดล่าสุดครับก็เปิดบ้านเสมอทางด้านวูล์ฟแฮมป์ตันมา 2 ประตูต่อ 2 เลย ส่วนด้านลิเวอร์พูลครับผลงาน 5 เกมล่าสุดที่ผ่านมาครับเก็บชัยชนะไปได้ถึง 4 เกมครับแล้วก็เสมอ 1 เกมครับนัดล่าสุดครับก็บุกไปเสมอด้านอาร์เซนอลมา 2 ประตูต่อ 2 เลยนะครับและคู่นี้ครับ Head to Head ครับ 5 เกมล่าสุดที่เคยเจอกันมานะครับลิเวอร์พูลเนี่ยชนะไป 1 เกมครับแล้วก็ไบรตันชนะไป 1 เกมครับแล้วก็เสมอกันไปถึง 3 เกมเลยนะครับเพราะว่าคู่นี้ครับเจอกันทีไรเนี่ยจะออกไปทางหน้าเสมอซะส่วนมากครับและเจอกันมาเกมล่าสุดครับในปี 2024 ครับก็เป็นฝ่ายทางด้านลิเวอร์พูลครับเปิดบ้านชนะไปได้ครับ2 ประตูต่อ 1 เลยนะครับก็ดูจากสถิติคร่าวๆแล้วนะครับก็เหมือนว่าจะสูสีกันนะครับก็เดี๋ยวเรานะครับไปเจาะเรื่องขุนนางเตะและตัวผู้เล่นของทั้ง 2 ทีมกันเลยครับ
มาดูระบบแผนของลิเวอร์พูลกันก่อนเลยนะครับวันนี้ครับก็จะมาในระบบแผน 4-2-3-1 นะครับผู้รักษาประตูนะครับก็จะเป็นทางด้านเคเลเฮอร์นะครับวันนี้ลงเฝ้าเสาในค่ำคืนนี้นะครับเพราะว่าอลิสันเบเกอร์นะครับก็ยังมีอาการบาดเจ็บที่หัวเข่าอยู่นะครับส่วนแบ็กซ้ายนะครับก็จะใช้เป็นแอนดรูโรเบอร์สันนะครับวันนี้ยืนเป็นฝั่งซ้ายนะครับ แล้วแบ็กขวานะครับก็จะใช้เป็นเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับวันนี้ยืนคู่กับทางด้านโรเบอร์สันนะครับส่วนกองหลัง 2 ตัวนะครับก็จะเป็นทางด้านโกรนาเต้นะครับกับเวอร์จิลฟานไดนะครับยืนเป็นปราการหลังในค่ำคืนนี้นะครับ และกองกลาง 2 ตัวนะครับก็จะใช้เป็นทางด้านอเล็กซิสแมคคาลิสเตอร์นะครับกับทางด้านกราเฟนแบกนะครับเป็นกองกลาง 2 ตัว ส่วนหน้าต่ำนะครับก็จะใช้เป็นทางด้านเคอร์ติสโจนนะครับวันนี้ก็ต้องรอดูจริงๆนะครับว่าโดมินิกซอบอสไลน์เนี่ยว่าจะได้ลงหรือเปล่านะครับแต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นเคอร์ติสโจนนะครับที่ได้ลงก่อนนะครับส่วนหน้ากองหน้า 3 ตัวนะครับฝั่งขวาก็จะใช้เป็นทางด้านโมเมดซาร่านะครับวันนี้ แล้วหน้าเป้านะครับก็จะใช้เป็นดาวินนูเยสนะครับวันนี้นะครับแทนโชต้านะครับเพราะว่าอาการของโชต้าเนี่ยยังมีอาการบาดเจ็บอยู่นะครับ ส่วนฝั่งซ้ายนะครับก็จะใช้เป็นหลุยส์ดิอาร์ตนะครับวันนี้นะครับยืนคู่กับโมเมดซาร่านะครับก็ระบบแผนของลิเวอร์พูลนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ11 ตัวจริงในวันนี้นะครับระบบแผนของลิเวอร์พูลนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ11 ตัวจริงในวันนี้นะครับก็เป็นชุดใหญ่เลยนะครับสำหรับทางด้านลิเวอร์พูลนะครับวันนี้ก็ขาดแค่โชต้านะครับที่ยังมีอาการบาดเจ็บอยู่นะครับวันนี้ครับเชื่อว่าลิเวอร์พูลครับจะเจาะทางริมเส้นซะส่วนมากนะครับจะใช้ความเร็วของทางด้านดาร์วินนูเนซเนี่ยเลี้ยงจี้เข้าไปนะครับโยกมาตรงนี้นะครับอาจจะยิงเองไม่แน่ครับก็อาจจะใช้ลูกคอร์สนะครับของโมซาร่าเนี่ยวันนี้นะครับลากไปแล้วก็คอร์สเข้ามาข้างในและให้ดาร์วินนูเยสครับโฉบ แบบนี้ก็ได้นะครับต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าวันนี้เทนเนี่ยอาจจะมาเล่นตรงกลางซะส่วนมากนะครับ ฝั่งนี้ก็อาจจะโล่งโกนาเต้อาจจะมาซ้อนตรงนี้นะครับการเป็นแบกก็น่าจะขยับไปแบบนี้นะครับ ก็ระบบแผนของลิเวอร์พูลนะครับก็จะออกมาประมาณนี้นะครับมาในระบบแผน 4-2-3-1 ครับมาดูฝั่งไบรตันกันบ้างนะครับวันนี้ก็จะมาในระบบแผนนะครับ 4-2-2 นะครับผู้รักษาประตูนะครับก็จะใช้เป็นทางด้านบูฟาบูเก้นนะครับยืนเฝ้าเสาประจำค่ำคืนวันนี้นะครับส่วนแบ็กซ้ายนะครับก็จะใช้เป็นทางด้านเปวิสเอสตูปินัสนะครับยืนเป็นแบ็กซ้ายครับและแบ็กขวาครับก็จะใช้เป็นทางด้านโจเอสเวตแมนนะครับยืนคู่กันนะครับและกองหลัง2ตัวนะครับคนแรกนะครับก็จะใช้เป็นทางด้านยานพอร์ตเวลแฮกนะครับลงช่วยทีมในค่ำคืนนี้นะครับส่วนอีกคนนึงนะครับก็จะเป็นทางด้านเจสันสเต็มนะครับยืนคู่กันเป็นประการหลังครับส่วนกองกลาง2ตัวนะครับคนแรกนะครับก็จะใช้เป็นทางด้านคาร์ลอสคูมาบาเบล่านะครับยืนคู่กับทางด้านยาชินอัมบัสอายาลีนะครับเป็นกองกลาง2ตัวนะครับและปีกซ้ายวันนี้นะครับก็จะใช้เป็นทางด้านมิโตมาครับและฝั่งขวาวันนี้ครับก็จะใช้เป็นทางด้านบอดิคาดิโอลุนะครับยืนคู่กับมิโตมะครับและกองหน้า2ตัวนะครับคนแรกครับก็จะใช้เป็นทางด้านแดนนี่เวลเบกนะครับเป็นกองหน้าล่าตาข่ายในค่ำคืนนี้ครับส่วนอีกคนหนึ่งนะครับก็จะใช้เป็นทางด้านเจอร์เนียลลัตเตอร์นะครับยืนคู่กับแดนนี่เวลเบกในค่ำคืนนี้ครับคอยล่าตาข่ายครับก็ระบบของหน้าไบรตันนะครับก็จะมาในระบบ 4-4-2 นะครับจัดทีมออกมาแล้วนะครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับก็ถือว่าจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบลงเหมือนกันนะครับ
ก็เป็นไงบ้างครับดูจากคุณภาพนักเตะของทั้ง 2 ทีมแล้วนะครับแอบเนี่ยลิเวอร์พูลดูเหนือกว่านิดนึงนะครับแต่อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับเพราะว่าไบรตันครับได้เล่นในบ้านตัวเองนะครับก็ต้องรอดูแล้วกันครับเพื่อนๆคิดเห็นยังไงครับว่าคู่นี้จะจบที่สกอร์เท่าไหร่นะครับแต่ว่าส่วนตัวผมเนี่ยคิดว่านะครับลิเวอร์พูลนี้ครับน่าจะบุกมาเก็บ3แต้มได้นะครับสกอร์ที่คาดไว้เนี่ยน่าจะเป็น2-1นะครับเพื่อนๆคิดว่าคู่นี้ครับสกอร์จะจบที่เท่าไหร่นะครับก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับผมเฟรม มิดฟิลด์วันนี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอให้ทุกท่านเชียร์บอลอย่างมีความสุขสวัสดีครับ